ว่าตัวเด่นๆหรือว่า ตัวที่พอ
นี่แหละ
อ่า ตัวนี้ชื่ออะไรครับตัวนี้
ตัวนี้ก็ เขียวเสวย
เขียวเสวย นี่ก็รุ่นใหญ่เนาะ
ใหญ่
เป็นลูกเกิดหรือว่าเป็น
ลูกเกิดครับเรารีสอร์ท
ลูก นี่เรารีสอร์ทอีกอู้ บาร์ไหนตัวเนี้ย
นอกได้ลองได้
นอกได้ลองได้ ผลงาน
ผมเพิ่งจะผูกไปกี่ครั้งเองวะเนี่ย ผูกทับไปใช้ชนะไปทิ้งลานทะเลโคลน
อืม
แล้วก็มาผูกลานชายนา
อืม
มาก็ปามหลมมาเป็นตอจะชนะอยู่เลย
อืม
มาสะดุดหลมผูกนอกกันนะ
โอ
จะทำรองไม่ยังไม่แพ้
้ ลองกี่ไฟต์ที่ยังไม่แพ้
ก็3-4 ไฟนะ
ถามกี่ไฟต์ไม่เคยแพ้เลย
ผมก็เปลี่ยนตัวตั้งเลยนะ
เปลี่ยนตัวตั้งเรื่อยเนาะตัวนี้นอกนี่กี่ไฟต์
ผูกไป
ถือว่าแพ้ครั้งเดียวเนี่ยถือว่าลานชนะ
3-4 ไฟแล้วมั้งผูกนอกไป
ประมาณ3-4ไฟต์ โหก็ดีเหมือนตัวนี้เนาะ ถือว่าใช้ได้นะครับตัวนี้เขียวเสวยนะครับเนี่ย
ครับ
นี่เรารีสอร์ทนะครับตัวเนี้ย
แม่เป็นพี่สาวตัวนี้พี่สายไฟท้าย
อ๋อเหรอ
แม่นี่
เหรอ นะครับโอเคครับตัวต่อไป ไม่ยุ่งเท่าไหร่เนาะพวกนี้เนาะ
ไม่ยุ่งเนี่ย
เชื่อง
เราบางลำพูพี่ไอ้มัม
ชื่ออะไรนะตัวนี้นะ
เสา
ไอเสานะครับตัวนี้เรา
บางลำพู
บางลำพูเนาะ
เล็กๆเก่งมาก
เล็กๆเก่งมาก
ตอนนี้มันห่วงยกคลิปแล้วก็พวกนอกมันจะคอยยก
ผลงานเขากี่ไฟต์แล้วตัวนี้
มันก็แพ้บ้างชนะบ้าง
อืม
เพราะพวกมันเจอหนักๆอ่ะมันเจอหนัก
เจอหนักอย่างมันเขาก็เลยทำมีปัญหาอย่างนั้นเนาะ
แต่เล็กๆมันเก่งมากเลยนะเขาให้ผมตั้งหลายแสนนะผมไม่ได้ขาย
เหรอ เขาถนัดบาทไหนตัวนี้ ที่ปลูกบ่อยๆอ่ะถนัด
ผูกบอยกับผูกนอกผู
ปลูกนอกใช่ไหม
กนอกใส่ขาน
แต่ทุกวันนี้ก็เล่นคานวางคานเนาะ
ใส่ขานผูกนอกแล้วแต่
แล้วแต่จังหวะ
ครับ
ไอเสานะครับเนี่ย นี่ครับโอเคครับ ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้ลูกซื้อมา
อ๋อตัวนี้ตัวซื้อดีไหมตัวนี้
ของ ลูกน้องมันก็ลุ่มๆดอน
อ๋อลูกน้องของทีมงานนะเนาะ
ๆครับ
เนี่ย เราไหนที่ว่าซื้อมา
ไม่รู้เรา
ไม่รู้เราเหมือนกันซื้อมานานยัง
เด็กมันซื้อตั้งแต่เด็กๆแล้วไล่ไป
อ๋อแต่ลูกแอร์เลยใช่ไหม
3-4 ปี ครับ ซื้อเล็กๆมา 60,000 หรือ 70,000
นี่ก็วางบาทไหนทุกวันนี้
มันก็ใส่ขานมั่งแล้วผูกนอกมั่ง
แล้วแต่
ครับ
พวกง่ายพวกนอกเนี่ยบางครั้งก็ ถ้าเราก็คัดลงอะเนาะมันมีหลายตัวให้เลือกอะไรเนี่ย
ใช่
ลอกได้เนาะท้องได้
ถ้าเจอธรรมดาก็เอามันผูกได้
จะว่าดูตัวสู้ไม่หนักก็เอาพวกนี้ธรรมดาสู้กันไป
ครับ
แต่ถ้าเจอตัวหนักก็เราคัดตัวที่เรามีอยู่เนาะ ตัวต่อไปครับนี่ตัวที่ซื้อมานะครับ
ตัวนี้ เราหน้าป้อมน้องไอ้นวลน้ำแข็ง
นี่ อ๋อนี่นะครับลูกเกิดเนาะ
ครับ
เราหน้าป้อม นี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อไอ้ขาว
ไอ้ขาว ไอ้ขาวนะครับ เราหน้าป้อมเป็นไงกันป่าไหนตัวเนี้ย
มันก็ใส่บาคานอยู่
บาคานอยู่เนาะก็ดีเนาะพอได้เนาะ
มันก็
ก็ไปกับเขาได้พูดง่ายๆบาทที่เท่าไหร่
ธรรมดา ใส่กลางๆครับ
กลางๆ6-7เนาะ 6-7คือลองนอกลองไอ้บานอกไหม
ยังเลย
ยังใช่ไหม
หัวมันเยอะมัน
คือ เอาตัวนี้ก็ดูลักษณะเขาก็เอาคานไว้ก่อน
อ่า
<laughs> ว่าวัวบาเรามานอกเราก็มีหลายตัวอยู่เนาะที่เราเลือกที่จะลงได้
ครับ ครับ
ตัวไหนอีกครับ
นี่
นะครับตัวนี้ชื่ออะไรครับตัวนี้
แจ้
ไอ้แจ้ ลูกเกิดเนาะ
ลูกเกิด
เหล่าไหนครับตัวนี้
เราไอ้โมงปลาเสียบาน
เหล่าโม่งปลาเสียบาน บ่าไหน
เล็กๆมันเก่งนอกทีนี้ผมยังไม่ได้ผูกมันใส่คานอยู่
วันนี้ก็วางคานเนาะ
ครับ
วางคานไว้อยู่ นะครับนี่ก็เป็นลูกเกิดนะครับลูกเกิดมีตัวไหนอีก
นี่ลูกซื้อมา
นี่ก็ตัวซื้อ
ไม่ดีแล้ว เหมือนมันโดนนักไปว่ามันจะเข็ดอยู่แล้ว
นานมายังหรือนานยัง
พ่อก็ซื้อมาตั้งแต่เล็กๆอ่ะ
โอ้ อายุเท่าไหร่วัวตัวนี้ถึง10ยังไม่ถึง
ใกล้เคียงแล้วมั้ง
ใกล้เคียง8 8 9เนาะ
เมื่อก่อนมันเก่งนะ
บาทไหนที่ว่าเก่งๆอ่ะ
เก่งบ้านนอก
เก่งมานอก
เคยที่ว่าเคย คืนนั้นบ้านท่าที่ว่าผูกกับ ไอ้ชุดไอ้ดังสนันนะมันก็ทับนอกชนะมานะ
อืม เลอ
นายกทุมให้300,000พ่อไม่ขายครับ
โอ้ยเนาะ
แล้วที่แรกมันหมดแล้ว มันไม่ดีแล้ว
อืม ว่า เขาเล่นสนามจริงประมาณเยอะไหม
เยอะ
หลายปีเลยใช่ไหม
ครับ เหมือนมัน พอโดนหนักๆบ่อยๆนะมันก็เข็ด
อืม นี่ชื่ออะไรนะ
ไอ้คาด
ไอ้คาดเนาะ
ครับ
ไอ้คาด อ่ะมีตัวไหนอีกมีรุ่นเล็ก มี
นี่
ดูรุ่นกลางรุ่นกลางนี่รุ่นใหญ่ที่เราพูดเมื่อกี้เนาะ
ครับ
รุ่นใหญ่รุ่นกลาง รุ่นกลางตัว
รุ่นกลางก็นี่
เด่นๆนี่รุ่นกลางเนาะ
เราใหญ่ๆเพชร
นี่เราจะเพชรเนาะนี่ลูกเกิดเนาะ
ครับ
ลูกเกิดเป็นไงผลงานเขา
มันก็
พอไปได้
ยังไม่ได้ยังพอไปได้ยังไม่ถึงก็เก่งมาก
ถึงก็เก่งเนาะวาง
บ้านนอก
บานอกอยู่ใช่ไหมกี่ครั้งแล้วบานอก
ยังเลยพี่ผมยังไม่ได้ปลูกเหมือนกันแต่ว่า
แต่สนามซ้อมเนี่ยเป็นไงมั่ง
ซ้อมอยู่ มันดี
ดีเลยใช่ไหมบานอก
ผมค่ายไว้ได้ผมซื้อกลับมา
เนี่ย ซื้อกลับมานานยังไง
เมื่อต้นปีนี่แหละ
ซื้อแปลงไหมเนี่ย
ไม่แพงพวกก็ให้คืนมา
อ๋อเหมือนกับพวกไอ้คืนเนาะ
ครับ
นี่ก็สนามซ้อมแล้วก็ลอง รอลงสนามจริงเนาะ
ครับ
โอเคครับ
เนี่ยแม่ไอ้ปูแดงเราหน้าป้อม
นี่ครับแม่ปูแดงนะครับเนี่ยที่เนี่ยชัดๆเนี่ยนะครับ นี่เราหน้าป้อมเนาะ
ที่ว่าดีที่สุดนะ
ดีสุดนี่เราหน้าป้อมนะครับเนี่ยนะ
ใจดำ
ลูกนี่ใช่ลูกๆเขาไหมเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เขามาตัวเดียว
เนี่ยนี่ลูกมันตัวนี้ตัวเมีย
อ๋อนี่ลูกครับเนี่ยตัวเมียนี่ข้างกันเนี่ยครับนี่ลูกเขา
ครับ
นี่เราหน้าป้อมนะครับเราหน้าป้อม
ครับ
แม่ของปูแดง
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะที่เป็นลูกเขา
ไอ้
ปูแดงกับไอ้ไข่แดงเนาะ
ไข่แดงครับ
เนี่ยแม่ปูแดงแม่ไข่แดง
ครับ
รุ่นกลางมีตัวไหนอีกไหม
นี่
เนี่ยตัวนี้เป็นไงบ้างตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ไอ้หลม
ไอ้ลม
เราบางลำพู
บางลำพูเนาะลูกเกิดนะครับนี่ลูกเกิดที่นี่ บางลำพูผลงานเป็นไงบ้างบาไหน
มันก็ผูกนอกมันก็แพ้บ้างอยู่หน้ามั่งแต่มันก็ดีอ่ะ
พอ พอไปได้
ครับ
เขาถนัดบาไหน
บ้านนอก
มานอกเลยใช่ไหม
ครับ
นะตัวต่อไป
นี่เรา บ้านแรมมะที่ว่าซื้อพี่สาวมันมาเนี่ย
นี่ อ๋อนี่เหรอ
ครับเลยซื้อตัวมาซ้อม
เป็นไงบ้างดีไหม
มันก็ดีเก่งบาซาม
เก่งบาสามใช่ไหมชื่ออะไรตัวนี้
ครับ ชื่อไอ้แพ้
ไอแพรเนาะ
ครับ
เก่งบาสาม ลงบ่อยไหม
ทุกร้านเลย
ทุกร้านเลยที่มีรุ่นกลางลง
ชุด ครับบางทีพวกเขายืมไป
คือบาสามประจำอาชีพไปอ่ะ
บาซา อาชีพ
ใครอยากพวกกันใครอยากไปหาบาสามมาได้มาขอตัวนี้ไปเลย
ใช่
ไอแพ้เนี่ยโอ้ครับ ผลงานบาสามเนี่ย ไม่เคยแพ้ใครเนาะ ไม่เคยแพ้ใคร
นี่เราห้วยเสือ
เราห้วยเสือนะครับรุ่น
เราพวกไอ้เก้งไอ้โบ้นะมันซ้ำ เพราะว่า ตัวยายมันอยู่นี่ตั้งแต่เล็กๆวัวบ้านนาสาวเมีย
ชื่ออะไรตัวเนี้ย
ไอ้ฟาง
ไอ้กวาง เป็นไงผลงาน
มันยังไม่แพ้เลยนะเนี่ย
บ้านไหน
บ้านนอกเที่ยวเดียวผมไม่ค่อยผูกมันสวยแล้วผมสงสารไม่อยากจะผูกนอกวัวมันสวย ทำแต่บาลอง
<laughs> ไอ้นี่รุ่นกลางรุ่นเล็กเนี่ย
บาลองก็ วัวมันกลางได้เล็กได้
ก็ถือว่าผมก็ยังมองว่ามันจะกลางก็ไม่เต็มที่อ่ะ
ครับ
นี่ บานอกครั้งเดียวเนี่ยไม่แพ้ชนะนานอย่างนี้ว่าครั้งเดียวเนี่ย
นานแล้วผมพุ่งแต่เล็กๆผมกลับบ้านก็ลูกน้องมาลักผูกไปเห็นผมไม่ผูกผมว่า
โอ้แล้วจะได้ลงไหมเนี่ย
ก็เดี๋ยวพอโตว่าผูกมันนี่มันวัวมันสวย
อ๋อดูให้มันกระดูกแข็งกว่านี้หน่อย
ครับ แต่ทำบ้าลองอยู่
ลูกเกิดนะครับนี่ลูกเกิด
เรา ห้วยเสือนี่แหละ
ลูกเกิดเราห้วยเสือตัวต่อไปครับ รุ่นกลางนะครับรุ่นกลาง รุ่นใหญ่เยอะ รุ่นกลางประมาณ10
ตี
กว่าตัว
ไอ้นี่ก็ซื้อกลับมา80,000
ตัวนี้รุ่นกลางแล้วนะ
กลางคนเล็กๆกลางเล็ก
กลางปนเล็กไปเล็กก็ได้มากลางก็ได้
ครับ
นี่ชื่ออะไรตัวนี้ <coughs> ไอ้เงิน
ไอ้เงิน
นี่ลูกเกิดเนาะ
ลูกเกิดเราหน้าป้อม
เหล่าหน้าป้อมนะครับตัวนี้แม่เขาก็อยู่ในฝูงนี้เนาะ
แม่อยู่ในฝูง
แม่อยู่ในฝูงไอ้เงินป่าไหนตัวนี้ที่เล่นกัน
บานอกคนชอบบานอก
ป่านอกกี่ครั้งแล้วสนามจริง
ผูกผมมาตั้งแต่ซื้อกลับมาผูกร้านจริงคนเดียวแพ้อาร์ตเขาชะงุม
ครั้งเดียว
ครับ
นอกนั้นก็ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ผูก
บาลองเคยลองยัง
ก็ยังไม่เคยตั้งบาลองใส่คานอยู่
ใส่คาน ก็
หัวมันนุ่มน้อยแต่เข้ามันยาวแรงเข้า
รุ่นเดียวกันเนาะสองสามตัวเนี่ยไอ
รุ่นเดียวแถวกลางนี่คือออกด้วยกันหมด
ออกเดียวกันหมดเลยเนี่ย
แถววัวใหญ่
แถววัวใหญ่นี่แถววัวกลางนี่รุ่นเดียวกันนะครับตัวใกล้เคียงกัน
วัว กลางเล็ก
ใกล้เคียงรุ่นกลางตัวไหนอีกครับ
มีแค่นี้ที่
มีประมาณนี้เนาะ
นี่แหละแล้วก็น้องไอ้นู่นน้องไอ้ตัวนี้
ไอ้นี่ลูกเกิดเนาะ
ลูกเกิดงั้นแหละ
นี่เดี๋ยวเราไหนนี่หน้าป้อมปะ
หน้าป้อมครับ
นี่หน้าป้อมแล้วก็หน้าป้อมแล้ว
นนก็น้องมัน
ตัวนี้น้องตัวนี้เนาะ
ครับ
อันนี้ก็ลงนี่ก็รุ่นเล็กนะเนาะ
รุ่นเล็ก
รุ่นเล็กจะมาจิ๋วก็ไม่ได้รุ่นจิ๋วเดี๋ยวตัวโน้น อยู่ตัวโน้น นี่ก็รุ่นเล็กเนาะ
ครับ
ลงสนามจริงยังหมดเนี่ย
นี่เมื่อไปลงมาเมื่อวันเสาร์เนี่ย ร้าน ที่ผุเนี่ย
เนี่ยที่ผู้น้อยเนี่ย
ไปติดมาวัวจิ้วจะใส่ขานนะ
อ๋อใส่คานให้เขา
ควันไม่พัดเลยเขามันยาว
ดู
แรงเข้า
นี่เราหน้าป้อมน้อยเนาะ
ครับ
หลายตัวนี้รุ่นนี้รุ่นเดียวกันเลยเนาะเหมือนกันเลยหน้าป้อมเนี่ยเหมือนกัน
ครับ เนี่ยแถวเนี้ยเขาจะออกเล่นด้วยกันอยู่
นี่ รุ่นเล็กนี่เนาะรุ่นเล็กก็ไม่จิ๋วก็ไม่ใช่เล็กก็ไม่ใช่ แต่จะลงจิ๋วเนาะพวกนี้เนาะ
จิ๋วฟันไม่พัดแต่เขามันยาวแรงเข้า
นี่ เนี่ยลูกเกิดหมดเลยนะครับเนี่ยนี่สองตัวนี้เราไหนเนี่ย
นี่ เรายาวๆนี่เราตะเที่ยง
นี่เรายาวๆเราตะเที่ยงนะครับนี่เราตะเที่ยงแล้วนะ ดูมาชมด้านนี้
ตัวนี้เรานาป้อม
นี่เราหน้าป้อมเนาะ
น้องอันว่าน้ำแข็ง
นี่น้องนวลน้ำแข็ง
ซื้อกลับไม่ได้ขายก็ซื้อกลับมา
เด้อ
ค่ะ
เนี่ยรุ่นจิ๋วตัวเล็กนี่นะ
มา
ลูกเกิดหมดเลยนะพวกนี้นะ
มีตัวด่างก็ไปซื้อเสียภัยมา
ตัวไหนต่างตัวโน้นใช่ไหม
ครับตัวด่าง
เรา
เสียภัยเข้างูอ่ะ
ไอ้ของ เราของงูของเสือไผ่ของงูนะ
หลุยดวน
ได้มานานเลย
เพิ่งซื้อมาได้ยังไม่ถึง10 วันเลยมั้งเนี่ย
เนี่ยลูกแอร์นะก็เรียก เนี่ย เราเสียไผ่ของงูแล้วเนี่ยนี่ของเสียไผ่เนาะ
ครับ
เสียไผ่นี่ได้มากี่วันแล้วนะ
ไปซื้อวันอังคารเนี่ย
เราไหนรู้ป่ะ
เราไหนไม่รู้ว่ามันบอกแม่ผมจำไม่ได้
เหรอ
เราอะไรวะ ประแทกพาไปเอามา
หมื่นกว่าบาทนะพวกนี้
20,000
เฮ้ย มันว่าเราก็ดีอยู่แล้วนะ20,000เนี่ย
ยังกอกหนมอยู่เลย
เหรอ อืม ว่า วัวแม่เหล่าวัวลานของเสี่ยไผ่ของงูเขาเหล่าดังๆเยอะนะครับ
ครับ
เหล่าดังๆเยอะ
ลูกน้องไปเอามาไปซื้อมามันชวนไปซื้อมา3
20,000
ตัว
อืม มีตัวเมียไหมมีตัวผู้หมดเลย
ซื้อแม่ลูกมาคู่จะเอาลูกทำพ่อ
อ๋อ
เลยพ่อมันขั้นมาตัว
อืม อืมอืมอืม
ทีแรกมันดังผมจะไม่เอา นี่ไอ้ลูกน้องมันเอา
อ๋อ อ๋อทางเสี่ยเอไม่ค่อยชอบวัวด่างอ่ะ
ผมไม่ชอบวัวด่าง
อ๋อชอบเป็นสีก็สีเดียวไปเลย
ชอบสีแดงสีเหลือง
อ๋อ อืมอืมอืมอ่า นี่แหละครับโบราณของเสี่ยเอนะครับเนี่ยอยู่ในนี้นะอย่างที่ให้ท่านผู้ชมชมนะครับเนี่ยตัวเนี้ยใช่หมดเลยเนี่ย ลูกเกิด แล้วก็ซื้อมาแค่3 ตัวอย่างที่บอก3 ตัว
3 ตัว
ใหญ่2 ตัวเล็กไอ้ตัวกลางตัวหนึ่ง นอกนั้นก็ลูกเกิดหมดเลยนะวัวลาน ของเสี่ยเอ ของหอยนะเนี่ย ผลงานก็พอไปสู้เขาได้เนาะตามที่เรื่องตามที่เรา
ครับ พอสู้ก็ได้
ตอบตามที่เราได้คุยกัน
แพ้บ้างชนะบ้าง
ก็แล้วแต่นะครับ แต่เปอร์เซ็นต์การชนะนี่ก็จะดีหน่อย
ครับ
ดีหน่อยอยู่ที่ประมาณ80 80 20ละตามที่เราคุยกัน นะ10 ไฟต์นี่ก็ชนะไป8อ่ะพูดง่ายๆนะ10 ไฟต์ชนะ8
เนี่ยเราเสียภัยของงู
แพ้ 2อ่ะก็ เดี๋ยวพาไปดูแม่เหล่าโบราณเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูชมแม่เหล่าโบราณต่อครับ